Foxconn บริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีจากไต้หวัน ที่ร่วมทุนกับปตท.ของไทย ในการจัดตั้งบริษัทร่วมทุน HORIZON PLUS เตรียมเปิดตัวรถกระบะไฟฟ้า ภายใต้ชื่อรุ่นว่า Model V พร้อมปล่อยทีเซอร์สั้นๆให้ได้ชมกัน ก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในงาน Hon Hai Day 2022 วันที่ 18 ตุลาคมนี้ พร้อมเปิดตัว Model B รถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น Model V แตกต่างจากรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่น อย่าง Model E และ Model B ที่ได้รับการออกแบบโดยสำนักออกแบบรถยนต์ชื่อดัง Pininfarina แต่เป็นผลงานของทีมงานจากบริษัทในเครือของ Foxconn เอง ทำให้ภาษาการออกแบบที่เห็น แตกต่างไปจากรถยนต์ Foxconn ที่เคยเห็นมาก่อน และจากภาพที่สังเกตได้ในทีเซอร์ พบว่าบริเวณกระจังหน้าอาจจะมีระบบ ADAS ติดตั้งมาให้ใน Model V ลวดลายของไฟหน้าและไฟท้ายเป็นรูปตัว H เรียงกัน 2 ตัว ที่คาดว่านำมาจากชื่อบริษัท Hon Hai กระจังหน้าส่วนล่างที่ปิดทึบเป็นสีเดียวกับตัวถัง ให้อารมณ์ในแบบรถยนต์นั่ง ในขณะที่ด้านข้าง รูปทรงของรถแสดงถึงความบึกบึนในแบบรถกระบะทั่วไป มือจับประตูเป็นแบบซ่อนตัว และเมื่อดูจากขนาดเมื่อเทียบกับนายแบบ คาดว่า Model V จะอยู่ใน segment ของรถกระบะขนาดกลาง อย่าง D-Max Hilux และ Ranger ซึ่งไทยและออสเตรเลียเป็นตลาดสำคัญของโลก ทำให้น่าคิดต่อไปว่า ความร่วมมือกับปตท.ในการเป็นศูนย์กลางการผลิต EV ในอาเซียน และการที่ไทยเป็นตลาดรถกระบะขนาดกลางอันดับหนึ่งของโลก Foxconn จะมีแผนในการจำหน่าย Model V ที่เมืองไทยในอนาคตด้วยหรือไม่ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ